โอเคครับผมอ่ะเรามากลับมาเจอกันใหม่แล้วก็กลับมาเรียนกันต่อแล้วกัน ถัดมานะครับถัดมาเราจะทำอะไรนะครับ ดูซิเจ้า Wordpress ทำอะไรได้บ้างสังเกตต่อนะครับเด็กๆว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเนี่ยลองเอาเมาส์นะครับผมลองเอาเมาส์เนี่ย มาวางไว้ตรงไหนก็ได้ปุ๊บมันจะขึ้นเครื่องหมายบวกอย่างนี้เห็นป่ะ พอเราเอาเมาส์มาวางปุ๊บมันขึ้นคำว่า add block add block นะครับ add block คืออะไรเป็นตัวที่ให้เราเพิ่มตัวของเนื้อหาว่าเราสามารถที่จะใส่เนื้อหาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรได้อ่ะสมมติถ้าเรากดปุ๊บหลายคนตั้งคำถามเอ๊ะแล้วแบบนี้คือยังไงล่ะอ่ะลักษณะการใส่เนื้อหาจะเป็นแบบไหนแบบคอลัมน์ใส่เป็นตารางได้ไหมเป็น paragraph ได้ไหมเป็นรูปได้ไหมหรืออยากดูทั้งหมดปุ๊บกดปุ่ม browse นะครับปึ๊บนี่ browse เรา browse มาเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นล่ะมันจะโชว์ให้หมดเลยครับ ว่าสิ่งที่เราอยากได้ ว่าอยากจะใส่ตัวของ ข้อมูลเข้าไปโดยที่ ให้มันดูน่าสนใจนะครับอ่ะอย่างหนึ่งผมจะลองทำให้ดูก็คือว่าการใส่ตัวของ slideshow ก็คือมันเหมือนกับภาพฮะ แล้วใส่เข้าไปเรื่อยๆแล้วพอเรากดปุ๊บมันเลื่อนเองกดปุ๊บมันเลื่อนเองกดปุ๊บมันเลื่อนเองอ่ะลองดูนะครับ ในส่วน slideshow กด slideshow ครับฟึบนี่มาละ slideshow ปุ๊บนี่มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ slideshow แล้วทำไงเลือกรูปครับในที่นี้คือเราต้องไปเลือกรูปมาก่อน ผมกดอัปโหลดครับ กดอัปโหลด รอแป๊บโอเค อันนี้ทำไงเลือกรูปที่เราต้องการสมมติผมเลือกรูป นี้ของกินนะครับ ชุบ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  ก็ ชุบ โอเคเลือกรูปแค่นี้แล้วกด Open ครับ ปึ๊บมันก็จะมาแล้วรอแป๊บนึงนะครับนี่มาแล้ว และคำถามเกิดว่าแล้ว slideshow ไงสังเกตนะครับเรากดปุ๊บมันมาเอง ลองดู ครับ นี่ ปรับได้หมดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น option ให้เราเลือกนะครับ move up move up คืออะไรเข้าไปอยู่ขึ้นข้างบนได้ไหมได้ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ move down นี้อยู่ข้างบนตัวของเก็บความรู้นะ กดเลือกปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็สลับได้อีก นี่คือไงจัด alignment นะครับจัดรูปแบบการนำเสนอ เนื่องจากว่ามันอยู่อันเดียว ครับ ปุ๊บ เครื่องผมช้ารอแป๊บนะครับ โอเครอแป๊บหนึ่งนะฮะมันช้าโอเค โอเคครับอ่ะคราวนี้นะครับคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มตัวของรูป ตัวของ slideshow เราทำไงล่ะนะ เราเลือกในส่วน slideshow ปุ๊บนะครับมันจะขึ้น ตัวสีขาวนี้มาให้แล้วทำไงกดที่รูปที่สองครับกดเลยครับฟึบนี่ เกิดอะไรขึ้นล่ะ มันจะสามารถให้เราเพิ่มอะไร เพิ่มภาพไปได้นะครับ อ้าวหลายคนบอกว่าไอ้นี่มันภาพเก่านี่ถ้าเกิดจะ add ใหม่ได้ไหม นี่กดปุ่มที่ add new ได้เลยเห็นไหมกดปุ่ม add new เนาะฟึบ อยากเอาภาพอะไรขึ้นอีกล่ะ เลือกเลย บอกผมว่าภาพนี้ นะครับแล้วกดปุ่ม open ชึบ นี่หาอย่างน้องโอเคมาละนี่ นะครับแล้วทำไงต่อกดปุ่ม insert ครับ กดปุ่ม insert หรือว่าเพิ่ม ก่อนที่ไป insert สังเกตนะครับว่า ระบบมันจะบอกด้วยนะครับว่าเรามีขอบเขตใช้ฟรี1กิกและตอนนี้เราใช้ไป 1.4% ของ1กิกนะครับถ้าอยากใช้ได้มากกว่านั้นกดปุ่มอัปเกรดอัปเกรดนี่คืออะไรจะต้องจ่ายตังค์นะครับจะต้องจ่ายตังค์ตอนนี้กดปุ่ม insert ครับฟึบ นี่ ครับมันก็จะมาให้นะครับ นะครับแล้วก็ทำไงต่อกดปุ่มบันทึกครับฟึบบันทึกต่อ อย่าลืมนะครับทำแล้วบันทึกทำแล้วบันทึกนะครับผม ปึ๊บแล้วยังไงต่อนะครับผม ตรงนี้select group อันนี้คือเลือกจากกลุ่มนะครับว่าให้อันไหนไปจัดกลุ่มกับมัน จึ๊บ ก็ ปึ๊บอันนี้คือจัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่มให้มันอยู่ในชุดเดียวกันฉะนั้นเวลาย้ายก็จะย้ายง่ายนะครับก็คือ จัดให้มันกลุ่มเลย หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วจัดกลุ่มนี่คือ ถ้าเกิดขยายความให้มันชัดเจนคือยังไงมันเหมือนกับ เราทำใน Word นะครับที่เราลากตัว Object ในรูปอะครับในรูปแบบออกมาที่เป็นรูปแล้วจับกลุ่มให้มันเป็นอันเดียวกันฉะนั้นเวลาขยับมันก็จะขยับไปทั้งชุดขยับไปทั้งชุดขยับไปทั้งชุดขยับทั้งชุด นะครับผมโอเคนะครับ ในส่วนของรอบนี้คือ slideshow แล้วก็การจัดกลุ่มก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับ